ตัวไง QC ครับผม
ครั้งแรกนะครับ นี่นะ
QCI นะครับผม กับ QC โอ้
นับวันนั้นจากวันนี้
มีการน่ารักใส่ใต้กล้องอีกนะครับผมจี
ได้แล้วเหรอ
เอาใส่ทำไมนั่นน่ะ
นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็
เอาใส่ทำไม
ผ่านยังเพชรผ่านยัง
ถือว่า
ได้เหรอ
น้องมีความ
ยังไม่ผ่าน
ผ่านยัง
เปลี่ยนแปลง
อ๋อยอเลยอีก
นะครับ เพิ่มขึ้น
นะ
นะครับ
บ้า
ส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ใหญ่ใจดี
ยังไม่ทันผ่านเลยลุงหา
ครับผมก็ขอบคุณเนาะ
แล้วก็ FC ทุกท่านเนาะนะครับก็ขอบคุณ
ครับผมที่มาร่วมทำความดีครั้งนี้นะครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เมตตาน้องๆเนาะ
โอ้โห ดู
ครับ
ทีมงานของเราก็เต็มที่นะครับเนาะ
คือ พวกเราก็ทำด้วยใจที
ส่งสัย
เนาะทำให้เด็กเขามีที่อยู่ใหม่ๆนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ
มันคือ
ครับผม
อ๋อถ่ายกล้องให้ลุงหน่อยต้อง
อะไร
นะคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้เนาะสรุป
ลุงมา เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยว
ไม่
ก่อนกลับนะครับ
โอ้โหบอกความมากเลย
เพื่อให้ FC ได้ดูว่าว่าเราทำอะไรไปมั่งก่อนกลับและระหว่างเรามา
เห็น
ได้นะครับผม
ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว
แต่ว่าขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี
เอาสวัสดีครับเพื่อน
ของหนูเวลาจะ
เอา bye bye เพื่อน
ล็อกผมก็ปรับข้าง
ที
บัดนี้
บนนิดนึงนะ
่
สุดท้ายแล้วนะนี่บ่
ให้ข้างบนครับ
ร่วมทำความดีในครั้งนี้นะครับผม
ได้เห็นแล้วได้บัดนี้ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม
หมดแล้วขอเนาะ
ได้แล้วมันติดในตัวเนี่ยนะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ๋อเหรอ
ตัวนี้มันมากระแทกกันมันก็เลยเสียบเข้ารูเดิมไม่ได้
อ๋อ เรียบร้อยใช่ไหม สุดยอดนะครับผมกัปตันสุดยอดเลย
เรียบร้อยแล้ว ไอ้ยารู้สึกดูดีขึ้นมาเลย้
โอ ย
เพชรมาลองดูดิ มาลอง
โอ้กล้องพลิกนะกล้องเร็วมากเลย
พี่จะมาขโมย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวลองแป๊บนึง
จ้ะ จ้ะ
เพชรนี่เวลาเข้ามานะ
โอ้เก็บงานทุกละเอียด
กดตรงนี้นิดนึง
ทุกช็อตทุกมุมครับผมเราเก็บอย่างละเอียดนะ FC นะ นะเพชรบอกว่าประตูปิดไม่สะดวกสบายก็แก้ให้นะครับผม
ปิดไม่สนิท
ใช่
เพราะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
1 2 3 4
เหรอ
เลยไม่สนิท
ไปเถอะไปเถอะ
แหม
ไป นี่ครับผม เดี๋ยวขอปิดประตูหน้าบ้านโชว์ภาพสวยๆก่อน นะพลอยพรุ่งนี้ไม่ได้มาเลยเด้อ
ฮะมาแล้วเหรอคะ
มันพรุ่งนี้ กลับแล้ว
คิดว่าจะมาอีก
อย่าร้องไห้เอ้ยพลอยร้องไห้เอ้ย พลอยร้องไห้แล้ว
ยังไม่เห็น
อย่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ยังไม่เห็นหน้าตาเลย
อ๋อเหรอ โอ้ เดี๋ยว เอา นี่ว่าร้องไห้สักหน่อยไม่ร้องไห้พลอย
สายชาเด้อ
ขอลอง
พี่บ่าวปิดประตูแล้ว
วินาทีสังคังมาแล้วครับ
เปิดประตู
สวยแล้ว
สวยสวย
เรากลับพูดนะทีนี้
แต่เรื่องเรารู้จัง
จ้า เดี๋ยวจะลวกๆหน่อย
มันไม่ออก
สวยงามมากเลย นี่ครับผม
บ่เป็นหยัง
ไม่
เอา
นี่ FC นะ
ออก
บ่เป็นหยัง เอาให้แบบไม่โดนแม่ด่าก็พอแล้ว
นี่ครับผม
โอ้แม่ด่าแน่
บ้านเด็กก็ถือว่า
กลับมาดูแม่ด่า
เดี๋ยวนะครับผม โอ้
แม่รหัสมันถูกแล้ว
อื้อหือ
นี่
เอาเน็ตลงมา
พี่บ่าว
โอ้เห็นภาพหวานไม่ได้ผมแบบนี้นะ
เน็ตเยอะเลย
เห็นภาพหวานไม่ได้ผมอ่ะโอ้
ไม่ได้
อิจฉาตาร้อนมาเลยผมเดี๋ยวให้เมียผมกลับแล้วกัน
มีอะไรติดตากัปตันอยู่
น่าเดียวกันนะ
เดี๋ยว
ได้เลยออกให้
เนี่ยมี
อย่าตัวนะ เดี๋ยวเมียผมมาผมให้เมียทำแบบนี้เหมือนกันแหละ
รีบมาไปๆนะ
นั่นแหละ
เอาขวดขึ้นไปเกี่ยวเลย
ครับผม นี่ครับผม
หนึ่งสอง
บ้านก็สวยงามอย่าง
อ๋อมีรหัสมันเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทีมงาน YouTube เรานะครับผม ที่ร่วมกันทำบ้านให้เด็กๆทั้งสามพอนะครับผม
ก็อันนี้แหละ
ก็ให้เด็กใช้บ้านหลังนี้ยังมีความสุขต่อไปนะครับผมพวกเราก็จบภารกิจแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นภารกิจวันสุดท้ายนะครับที่เราจะ
เราต้องไปนะ
เออเมื่อกี้
ทำบ้านหลังนี้นะครับผม
เข้าใจไหมเนี่ย
ก็เหลือแต่เวลาส่งมอบเนาะเดี๋ยวค่อยนัดเวลาอีกทีนึงครับส่งมอบวันไหนนะครับผมเดี๋ยวค่อย
ก่อนอย่าให้มันตรงเลย
ปรึกษาทางคุณตาคุณยายอีกทีนึงนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนึงครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผม แล้วก็ทีม YouTube เรานะครับ โอเค
หัดนี้
รอครับรอสวัสดีครับ
ตั้งรหัสให้ใหม่หน่อย
ผมไม่ได้กระโดดตบ